โรคฮีโมฟีเลียเป็นโรคที่มีภาวะเลือดไหลไม่หยุด มีวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็รับมือได้อย่างไร วันนี้เรามา ฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ กับภาวะโรคนี้นะคะ ก็เหมือนที่เห็นในภาพนะคะ สมมติว่ามีแผลมีอะไรขึ้นมาเนี่ย โรคนี้จะเลือดหยุดไหลยากนะคะ แล้วก็เป็นโรคที่สืบทอดมาจากพันธุกรรมได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็ป้องกันตนเอง ถ้าเราเจอบุคคลที่มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเขาประสบอุบัติเหตุนะคะ โรคฮีโมฟีเลียเป็นโรคพันธุกรรมที่ทำให้เลือดไหลไม่หยุดเกิดจากอะไร มีอาการอย่างไรรักษาอย่างไรนะคะ โรคฮีโมฟีเลียเนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมทำให้ความสามารถของร่างกายในการสร้างลิ่มเลือดของกระบวนการแข็งตัวของเลือดลดลง ซึ่งจำเป็นในการห้ามเลือด ส่งผลให้ผู้ป่วยมีภาวะเลือดออกเป็นเวลานานขึ้นหลังจากได้รับบาดแผล และเพิ่มความเสี่ยงที่จะมีเลือดออกภายในข้อต่อหรือสมอง ผู้ที่มีอาการไม่รุนแรงจะมีอาการหลังจากได้รับอุบัติเหตุหรือระหว่างผ่าตัดเท่านั้นนะคะ อุบัติการของโรคฮีโมฟีเลียในกลุ่มอเมริกาเหนือหรือยุโรปก็ประมาณ 1 ต่อ 5,000 คนเลยนะคะ ถึง 1 ต่อ 10,000 คน สำหรับอุบัติการในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 1 ต่อ 20,000 คนถือว่าน้อยอยู่นะคะ พบโรคฮีโมฟีเลีย A ได้บ่อยกว่าโรคฮีโมฟีเลีย B นะคะ ประมาณ 5 เท่า แสดงว่าเป็นชนิด A มากกว่าชนิด B นะคะ โรคเลือดออกง่ายแต่กำเนิดเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนมี 2 ชนิด ก็คือฮีโมฟีเลีย A การขาดโปรตีน factor 8 ในเลือดที่ทำหน้าที่ช่วยห้ามเลือด และทำให้เลือดแข็งตัว ส่วนโรคฮีโมฟีเลีย B นะคะ การขาดโปรตีน factor 9 ในเลือดมีหน้าที่ในการห้ามเลือดเช่นเดียวกัน โดยทั่วไปการผิดปกติที่เกือบทั้งหมดได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ผ่านโครโมโซม X ที่ไม่สามารถทำงานในการสร้างปัจจัยการแข็งตัวของเลือด และทำให้คนทั่วไปเนี่ย เหมือนกับคนทั่วไปได้นะคะ นอกจากนั้นยังพบว่าฮีโมฟีเลียเนี่ยยังมีสาเหตุได้อีกหลายสาเหตุ เช่นภาวะ Acquired ฮีโมฟีเลียนะคะ คือฮีโมฟีเลียที่เกิดภายหลังใน ภายหลังเนื่องจากแอนติบอดีที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้านปัจจัยการแข็งตัวของเลือด โดยไม่ใช่โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมสามารถพบได้แต่มีจำนวนน้อยกว่า แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือฮีโมฟีเลีย C นะคะที่เกิดขึ้นเนื่องจากปัจจัยการแข็งตัวของเลือดนะคะ factor 11 นะคะอยู่ในระดับต่ำนะคะ ส่วนพาราฮีโมฟีเลียนะคะซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากปัจจัยการแข็งตัวของเลือดนะคะก็คือ factor 5 อยู่ในระดับต่ำนะคะ อันนี้ก็อีกเป็นอีกหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดฮีโมฟีเลียได้นะคะ แต่ที่พบบ่อยที่สุดนะคะก็เหมือนที่บอกนะคะว่าเป็นฮีโมฟีเลีย A นะคะอาการของโรคฮีโมฟีเลียเป็นอย่างไรในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมากคือมีระดับ factor ต่ำกว่า 1% มักเริ่มแสดงอาการให้เห็นตั้งแต่เล็กโดยอาจจะเป็นจ้ำเขียวตามร่างกายและมีเลือดออกในข้อหรือกล้ามเนื้อได้เองโดยไม่ได้รับอุบัติเหตุ หรือมีการกระแทกใดๆและมีโอกาสมีเลือดออกในทางเดินอาหารทางเดินปัสสาวะไปจนถึงเลือดออกในสมองได้ ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงปานกลาง คือมีระดับ factor 1-5% จะมีเลือดออกในข้อ และกล้ามเนื้อเมื่อได้รับอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะมีเลือดออกในข้อได้โดยไม่ได้รับการกระแทกใดๆ ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงน้อยนะคะ คือมีระดับ factor แค่ 5% ถึง 40% เนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการจนเมื่อได้รับอุบัติเหตุหรือมีการผ่าตัดนะคะ ก็จะมีเลือดออกมากให้เห็นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะอาการตั้งแต่ปานกลางรุนแรงเล็กน้อยนะคะ สรุปอาการแสดงของโรคนะคะ สัญญาณทั่วไปของโรคฮีโมฟีเลียได้แก่เลือดออกในข้อต่อ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการปวดบวมตึงที่ข้อต่อ มักมีผลต่อหัวเข่าข้อศอกนะคะ หรือข้อเท้า แล้วก็มีเลือดออกที่ผิวหนังก็จะเห็นรอยช้ำหรือเป็นจ้ำขึ้นที่กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่ออ่อนทำให้เกิดการสะสมของเลือดในบริเวณนั้น แล้วก็เลือดออกในช่องปากเหงือกและเลือดออกที่หยุดยากหลังจากสูญเสียฟันนะคะ หมายถึงว่าสมมติเราถอนฟันไปแล้ว เลือดหยุดไหลยากนั่นเองนะคะ ต่อมาเลือดออกแล้วหยุดยากหลังจากมีบาดแผลหรือมีการผ่าตัด แล้วก็มีเลือดออกในกล้ามเนื้ออย่างมากหลังจากมีการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ แล้วก็มีเลือดออกที่ศีรษะของทารกนะคะ หลังคลอดยากนะคะ ก็คืออาจจะต้องใช้เครื่องมือหรือ ตัวช่วยดึงนะคะอาจจะเป็นแว็กนะคะช่วยดึง ระดับความรุนแรงของโรคมีรุนแรงมากนะคะ ก็คือระดับปัจจัยการแข็งตัวของเลือดเนี่ยน้อยกว่า 1% มีโอกาสเลือดออกได้เอง หรือเลือดออกภายหลังบาดเจ็บเล็กน้อย ระดับรุนแรงปานกลางคือระดับปัจจัยการแข็งตัวของเลือด 1-5% จะมีเลือดออกเมื่อเกิดการล้มหรือกระแทก ระดับรุนแรงน้อยก็คือระดับปัจจัยการแข็งตัวของเลือด 5-40% เลือดออกมากเมื่อถอนฟันหรือเกิดบาดเจ็บรุนแรงนะคะ ก็สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าระดับความรุนแรงของโรคมีทั้งหมด 3 ระดับนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องดูแลคนที่เป็นฮีโมฟีเลียให้ดีนะคะ เนื่องจากโรคนี้เนี่ยมีความผิดปกติของยีนในร่างกายในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาที่หายขาดได้ แต่สามารถดูแลและป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากภาวะเลือดออกได้นะคะ โดยการให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการเกิดภาวะเลือดออก และการให้ factor เข้มข้นโดยเร็วเมื่อมีภาวะเลือดออกเกิดขึ้น การพักใช้งานข้อที่มีเลือดออก การให้ยาแก้ปวดที่ไม่ใช่กลุ่มแอสไพรินนะคะ เพราะว่ายิ่งทำให้เลือดออกมากขึ้น การทำกายภาพบำบัดป้องกันข้อต่อติดข้อติดงอนะคะ แล้วก็เมื่ออาการเลือดออกในข้อมากขึ้นนะคะ เราจะต้องป้องกันภาวะข้อติดงอนะคะ การดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคฮีโมฟีเลียนั้นมีภาระจากการรักษาหรือไม่ ผู้ที่เป็นโรคฮีโมฟีเลียและผู้ดูแลต้องมาที่ศูนย์บ่อยๆนะคะ เพื่อรับการหยอดยา ซึ่งเสียเวลาอย่างมากและส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่เป็นโรคฮีโมฟีเลียรายงานว่ามีความยากลำบากในการทำให้การรักษาและชีวิตประจำวันเดินไปด้วยกันอย่างสมดุล ดังนั้นจึงอาจไม่สามารถให้ความร่วมมือในการปฏิบัติการตามการรักษาได้ ส่งผลให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจมีเลือดออกที่เป็นอันตรายได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราจะต้องพาเขาไปหยอดยานะคะ และพอไปหยอดบ่อยๆเข้าก็มันมีปัญหาเรื่องการเดินทางและอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ การกระทบกระแทกการเคลื่อนไหวนะคะ การรักษาโรคฮีโมฟีเลียก็คือการให้ factor เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือแบบแรกให้ตามอาการ คือให้ผู้ป่วยเมื่อได้รับอุบัติเหตุ หรือเมื่อมีเลือดออกจากการกระแทก แบบที่ 2 ให้แบบป้องกัน ก็คือให้อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ เช่นสัปดาห์ละครั้งเป็นการป้องกัน แม้จะไม่มีอาการก็คือการหยอดยานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้แหละที่ทำให้คนป่วยและผู้ดูแลอึดอัดนะคะ การรักษาก็คือการทดแทนปัจจัยการแข็งตัวของเลือดที่หายไป ซึ่งอาจทำได้เป็นประจำหรือในช่วงที่มีเลือดออก อาจมีการทดแทนที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลปัจจัยการแข็งตัวของเลือดนั้นทำจากเลือดนะคะของมนุษย์ หรือโดยใช้วิธี recombinant นะคะ พบว่าประมาณ 20% ของคนไข้ที่ได้รับสารทดแทนปัจจัยการแข็งตัวของเลือด จะพัฒนาแอนติบอดีต่อปัจจัยการแข็งตัวของเลือดนะคะ ซึ่งทำให้การรักษายากขึ้นนะคะ การรักษาด้วยยาอื่นๆนะคะ เช่นเดสโมพิซินนะคะ ก็ กลุ่มนี้นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคฮีโมฟีเลีย A ที่ไม่รุนแรงอาจให้กรดนะคะ กรดทานิซาแมกนะคะ ซานิซามิก หรือกรด เอปซิลอนนะคะอะมิโนแคป โปรลิกนะคะ เกี่ยวกับปัจจัยการแข็งตัวของเลือดเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการสลายตัวของลิ่มเลือด การให้ยาแก้ปวดสเตียรอยด์และกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการรุนแรงนะคะ แล้วการปวดข้อบวมในข้อที่มีเลือดออกนั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการรักษานะคะ การรักษาผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่อปัจจัยการแข็งตัวของเลือดนะคะ ในกรณีที่คนไข้ฮีโมฟีเลียเนี่ย มี ภูมิต้านทานต่อปัจจัยการแข็งตัวของเลือดนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นแล้วเกิดภูมิต้านทานแล้วรักษาที่ได้ผลที่ดีที่สุดก็คือการใช้คอร์ติโคสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งกำจัดแอนติบอดี ทางเลือกการรักษาอาจใช้ยากลุ่มกดภูมิคุ้มกันนะคะ ชนิดไซโปฟอสฟาไมด์นะคะ และ ไซโปสปอรินนะคะ และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าประสิทธิภาพสำหรับผู้ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยสเตียรอยด์นะคะ ต่อมาวิธีที่ 3 คือการรักษาด้วยอิมมูโนโกลบูลินนะคะ ซึ่งต้องให้ทางหลอดเลือดดำในปริมาณที่สูง เพื่อทำงานช่วยควบคุมภาวะเลือดออกให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการรักษาต่อเนื่อง นะคะ การรักษาด้วย gene therapy นะคะ ในผู้ป่วยที่เป็นโรคฮีโมฟีเลียขั้นรุนแรง การบำบัดด้วยยีนเนี่ยอาจลดอาการของผู้ป่วยที่เป็นโรคฮีโมฟีเลียระดับเล็กน้อยถึงปานกลางได้ พบผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในฮีโมฟีเลีย B แต่อย่างไรก็ตามการรักษาด้วยวิธีนี้ยังอยู่ระหว่างการวิจัยศึกษา ซึ่งปัจจุบันยังไม่เป็นที่ยอมรับนะคะในการรักษาฮีโมฟีเลียเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเลือกแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดไหลไม่หยุดนะคะ ที่เรียกว่าฮีโมฟีเลียนะคะว่ามันน่ากลัวนะคะ บางทีเราก็จะเจอกลุ่มคน ป่วยหรือคนไข้หรือญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักที่มีภาวะแบบนี้เกิดขึ้น เราก็ต้องปกป้องเขานะคะ แล้วก็ช่วยเหลือให้ทันนะคะ ถ้าเห็นความผิดปกติจากการมีบาดแผลอุบัติเหตุต่างๆนะคะ เราต้องรีบส่งโรงพยาบาลทันที เพราะว่าการเสียเลือดเนี่ยก็คืออาจทำให้เกิดภาวะช็อกและเป็นอันตรายอื่นตามมาได้นะคะสำหรับเนื้อหาที่รวบรวมมาทั้งหมด ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยส่งต่อเป็นสะพานบุญให้ด้วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้เรื่องสุขภาพและป้องกันตนเองนะคะ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพราะว่าเนื้อหาทุกอย่างรวบรวมมาให้เพื่อให้ทุกท่านได้รู้ และก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ และแก้ไขภาวะวิกฤตที่เผชิญอยู่ให้ได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ